เปิดแปดดาราชายได้ภรรยารวยพันล้าน คนแรกเลยก็คือเวฟสาริน นักแสดงหนุ่มเวฟสาริน และภรรยาสาวสุดน่ารักบุ้งสะธีทายาทหมื่นล้านใบหยก ภายนอกสาวบุ้งอาจจะดูแมนๆ แต่ว่าสาวบุ้งก็มีมุมหวานๆให้สามีบ่อยๆ คนที่สอง ออยธนา นักร้องและนักแสดงหนุ่มหน้าเด็กตลอดกาล โดยออยธนานั้นผู้ครอบครองหัวใจของทายาทเจ้าของโรงแรมดังอย่างเธอรวรี แต่ปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปแล้วคนที่สาม นาวินต้า ก็คือผู้ที่ครองใจไฮโซสาวเจ้าของธุรกิจอย่างน้ำหวานพัสวี คนที่สี่ ดีเจแมน พัฒนพล คู่นี้ก็มีข่าวระหองระแหงกันมาสักระยะแล้ว สำหรับดีเจแมนและแฟนสาวใบเตยอาสยาม แต่ปัจจุบันนี้ทั้งคู่ก็ยังครองรักกันมาอย่างยาวนานเลย คนที่ห้า ติ๊กเจษฎาภรณ์ ที่มีภรรยาก็คือสาวพีชสิตมน แต่ใครจะไปรู้ว่าสาวพีชนั้นเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่ คิว Concept Store คนที่หก ฟลุคเกริกพล ซึ่งทางด้านหนุ่มฟลุคนั้นเคยได้ฉายาเลยว่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อของเมืองไทย เพราะด้วยข่าวคราวกับสาวๆที่มีต่อเนื่องในอดีต แต่ว่าในตอนนี้หนุ่มฟลุคนั้นก็ได้หัวใจของสาวนาตาลีเจียรวนนท์ไปครอง คนที่เจ็ด แมทธิวดีน เป็นอีกหนึ่งคู่หวานของวงการเลยก็ว่าได้ สำหรับคู่ของแมทธิวและภรรยาอย่างลิเดีย นักร้องชื่อดังที่มากความสามารถ และคนที่แปด เอสวรฤทธิ์ ตกเป็นข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กกันอยู่บ่อยๆ สำหรับดีเจที่ทุกคนรู้จักกันในนามของพี่ฉอดสายทิพย์ บอกเลยว่าฐานะของฝ่ายหญิงนั้นรวยกว่าฝ่ายชายหลายเท่าเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่เลย